Y ทู เค วิบากบ้านๆสวัสดีครับ คลิปนี้มารับชมการใส่โช้คหัวกลับ Upside Down สไตล์ Y ทู เค วิบากบ้านๆกันครับ โช้ครุ่นนี้นะครับจะมี สอง ความยาว เจ็ดสิบห้า เซนและ แปดสิบ เซนติเมตรสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับมีมากมายหลายสีสันให้เลือกหา ความยาวเท่าไหร่เหมาะสมกับรูปทรงในรถสไตล์ที่เราจะปั้นนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook Y ทู เค วิบากบ้านๆแห่งนี้ โช้ครุ่นนี้สามารถนำไปแปลงแกนคอใส่กับได้ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเวฟเทน่าโซนิกดัสปีด บี เจ อาร์ แอล เอส อาร์ สิบห้า เอ็น เอส อาร์ หรือรุ่นต่างๆนะครับแปลงใส่ได้หมดอันดับแรกเราก็ถอดแกนคอรถที่เราจะปั้นออกมา แล้วนำไปที่โรงกลึงทำการกลึงใส่กับแผงคอโช้คหัวกลับ upside down แบบนี้ใช้ชุดลูกปืนคอเดิม และก่อนที่เราจะทำการใส่จะต้องสวมแล้ววัดดูว่าแกนคอติดตรงแผงคอล่างมากน้อยแค่ไหนก็ทำการเจียออกตามสเต็ปแต่ละรุ่นจะไม่เท่ากัน เสร็จแล้วก็สวมใส่เข้าไปที่โครงรถของเรา แล้วก็ใส่โช้ค จบตามสเต็ปแล้วทำการปั้นต่อไป สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามา แล้วมาเท่ทั่วไทยตามสไตล์ Y ทู เค วิบากบ้านๆไปด้วยกันครับ Let's go.